ไปว่าวันนี้มีการประชุมพิจารณาพรบงบปี 69 นะคะ ซึ่งการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ค่ะได้มีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งมีมติปรับลดค่ะรวม 8,920 ล้านบาท นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญชี้แจงว่าคณะกรรมการได้ปรับลดงบประมาณลงทั้งสิ้นรวม 8,920 ล้านบาท โดยการพิจารณาจัดสรรงบคำนึงถึงสถานการณ์คลังและเสถียรภาพของประเทศตรงตามความต้องการของประชาชนภายใต้หลักธรรมาภิบาลสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลค่ะและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติทั้งนี้ยังมีข้อสังเกตในภาพรวมที่สำคัญเพื่อให้รัฐบาลดำเนินการเกี่ยวกับสถานการณ์เศรษฐกิจในปี 2569 ที่มีแนวโน้มชะลอตัวกว่าที่คาดการไว้โดยเตรียมงบประมาณเพื่อรองรับการกีดกันทางการค้าของประเทศให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาแต่ละจังหวัดที่เฉพาะเจาะจงและแตกต่างกันไปเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้การใช้งบประมาณมีประสิทธิภาพค่ะ
มีกระทรวงและส่วนราชการที่ปรับลดสูงสุด 5 อันดับ ได้แก่กระทรวงมหาดไทย หน่วยงานรัฐสภา กระทรวงคมนาคม กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งงบประมาณที่ปรับลดดังกล่าว ได้จัดสรรให้ส่วนราชการตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอตามความเหมาะสมและจำเป็น เช่น เพิ่มให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจและงบกลาง เพื่อเป็นค่าใช้จ่าย รายการเงินสำรองกรณีฉุกเฉินสำหรับกรอบการพิจารณากำหนดไว้ระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 23 นาฬิกา 30 นาทีและลงมติในวันที่ 15 สิงหาคมนี้ เพื่อส่งให้วุฒิสภาพิจารณาต่อไป